วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอ
สวัสดี
สวัสดีคร
คอย
ครับ
ับ ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอคนที่รูปหล่อไม่เปลี่ยนแปลงครับ
<laughs> ผมอันฟันเหยินครับผม
ผมหมูหวานอ้วนๆครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยังรายการเจาะข่าวเล่าขำกับสามอ
เจาะข่าวเล่าขำกับสามอ
สามอก็คืออโอเลี้ยง
ออัน
และ
ออ้วนอ้วนครับ
อ่าครับเราก็พบเป็นประจำนะครับทาง เอ็ม วี ห้า แห่งนี้ครับผม
ครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
อ่า
ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนครับ
อ่าท่านผู้ชมก็สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้อ่าโดยผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ
มาที่หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง ครับ
ครับผมถ้าเกิดเป็น เอ็ม เอ็ม เอส นะครับผมส่งภาพสวยๆมาให้เราดูกันนะครับก็ที่หมายเลข
อ่า
สี่หกสี่สองสามหนึ่งหนึ่ง นะครับ
อ่า
หรือจะเป็นโทรศัพท์มาเล่าเรื่องขำๆในช่วงที่สองให้เราได้ฟังนะครับ
ฮะ
ก็คือ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ดถึงแปดครับ
ครับ
อ่าโทรมาในช่วงสองรายการช่วงเล่าเรื่องขำ
ครับ
ใช่
ครับรายการเจาะข่าวเล่าขำก็แบ่งกันเป็นสามช่วงในกันครับ
ช่วงแรกเป็นไง
ช่วงแรกเราจะมาเล่าอัปเดตข่าว
อืม
มาละเลงข่าวท่านได้ทราบว่าข่าววันนี้มีอะไรบ้างเราเด็ดยอดมา
โอ
ครับ
้นะครับ
อ่าละเลงให้ท่านทราบ
ช่วงที่สองของรายการนะครับพลาดซะไม่ได้เลยนะครับเป็นเรื่องเล่าขำๆจากพวกเราสามคนครับ
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วก็เรื่องเล่าขำๆจากท่านผู้ชมทางบ้านก็สามารถร่วมสนุกกับเราได้
อืม
ครับ
ยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาเล่าเรื่องขำกับเราได้เลยนะครับ
แน่นอนครับ
ครับ และช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงที่สามฮะ
อืม
เป็นคลิปฮาฮาคลิปหลุดๆนะฮะเราสามคนจะเอามาประชันกันครับผม
นะแล้วสุดท้ายก็จะเป็น
อะไร
สำนวนสุภาษิตไทยไว้สอนใจทุกท่าน
ครับ
สุภาษิตนี้ความหมายแปลว่าอะไร
อืม
ก็ยังใช้ได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้เป็นกุศโลบายของคนโบราณโบราณที่ได้ใช้สุภาษิตสอนกัน
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วครับ
เปรียบเทียบเปรียบเปยกัน
ใช่
ครับ
นะฮะ
แล้ว
แล้วก็รายการของเรานะครับท่านผู้ชมครับเจาะข่าวเล่าขำและสามารถดูย้อนหลังได้นะรีรันอีกครั้งหนึ่งในตอนตีห้าครึ่ง
กี่โมง ถึง
ถึงหกโมงครึ่งนะฮะ
โอ
ครับ
้
อ่าถ้าดูอีกทีบอกเอ้ยวันนี้สนุกดีวะ
นั่นแน่
ติดใจติดใจ
ติดใจดูอีกทีอ่าพิธีกรรูปหล่อนะอ่า
อ่า ใครใครรูปหล่อใครรูปหล่อ
ฮะ ผมเนี่ยคุณนี่หล่อหน่อยนึง
แล้วโอ้โห
นี่ก็หล่อหน่อยนึง
แล้วพี่อะ
ผมหล่อสองหน่อย
หล่อเยอะกว่านะ
หล่อเยอะกว่าพวกคุณกันแล้วกัน
หยอดเยอะ
โอ้พี่
ครับ
ฮะ
ถ้าเกิดพี่หล่อในโลกนี้ไม่มีใครขี้เหร่เลยนะ
ถ้าพี่รูป
ท่านสามารถชมได้ของเราเนี่ย
ครับผม
อ่า
ชมเพราะว่าเราเนี่ยที่ MVTV ของเราฮะ
นี่ไง
ดูทั่วทิศไปทั่วไทยไกลทั่วโลกไปทั่วทิศ
ใช่แล้ว เป็นไง
ดูทั่วไทยไกลทั่วโลก
ครับ
ครับ
ออกไปหลายๆประเทศทั่วโลกเลยพร้อมจะสามารถดูในโทรศัพท์ได้ตอนนี้สมัยนี้
ครับ โอ้ดูได้เลยพี่เป็นแอปพลิเคชันสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ
อ่า
iPhone ก็ดี
ดูได้เลย
iPad ก็ดี
อ่า
ครับ
โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยมันติดไว้ในตัวเครื่อง
อืม เออ
โอ้
อยู่ตอนไหนนึกอยากจะดูกดดูได้เลย
กดเลยเลย
โหจิ้มปุ๊บ ขึ้นมาปั๊บเลย
ดูปั๊บเลย
สดๆเลย
สดๆเลย
อ่า
โหลดนี่ไม่ยากเข้าไปที่
ทำไง
App Store นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า
อ่า
MVTV
อ่า
นะครับแล้วก็โหลดติดตั้งในตัวเครื่องได้เลยฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ
ไม่เสียนี่ดูได้เลย
ครับ แล้วถ้าอยากจะดูรถย้อนหลังทำไง
ครับ ดูย้อนหลังเหรอ
อ่าดูย้อนหลังก็ดูอย่างนี้
ดู YouTube ดูไง
ดูย้อนหลังก็เอาโทรศัพท์มาดูแล้วดู
ยังไงยังไง ยังไง
ย้อนหลัง
ย้อนหลังมาย้อนหลังเอ้ยย้อนหลัง
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
คนละหลังแล้ว
อันนั้นย้อนหลังดู
นั่นมันถอยหลังดู
อ้าวเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่ก่อนครับ
สักครู่
สักครู่
และช่วงหน้าพบกันครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับเราพบกันวันนี้เจาะข่าวเล่าขำตรงกับวันศุกร์ ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันที่ทุกคนทั่วโลกต่างหวั่นวิตกกันว่า
ยังไงครับ
ว่าอะไรครับ
โลกจะแตกแล้วครับท่านครับสรุปแล้วแว่ก็
สรุปว่า
สรุปแล้ว
สรุปว่าก็
ชี้ชัดไปเลย
ชี้ชัดไปเลยแต่นั้นทีเดียวว่าโลกแตกจริงหรือไม่อย่างไร
ครับ
แต่บางคนก็บอกว่ารอถึงเที่ยงคืนก่อนได้ไหม
อืม
เขาบอกว่านะถ้าเที่ยงคืนแล้วมันอาจจะแตกก็ได้
ทำไมอ่ะ เฮ้
แต่ตอนนี้มันร่วมบวมปริ่งมาแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับท่านครับนะ
เดี๋ยวครับ
มันจะแตกแล้วล่ะครับ
อะไร นะครับ
โลกอะครับ
ฝีผมเนี่ยครับท่าน
ถ้าโลกแตกนี่ไม่ยากครับ
อะไรครับ
ตอนนี้ผมได้เหมากาวทั่วประเทศไทยมาแล้วครับ
มาทำอะไรครับ
อะไร
ถ้าโลกแตกปุ๊บเราจะเทกาวลงไปเลยครับ
เหรอ
เราจะสมานโลกให้เหมือนเดิมครับ
อ๋อแล้วครับ
ไม่ใช่คนละโลก
นี่ครับคนละโลกนะครับ
คนละโลกครับโลกแตกก็ดีเนี่ยพี่เขาบอกวันสิ้นโลกใช่ไหม
อะไร
ใช่
วันสิ้นโลก
วันสิ้นโลกก็ดีนะ
ดียังไงอ่ะ
ก่อนจะสิ้นโลกนี่รับสิ้นเดือนก่อนดีไหมครับ
เอ้า
อันนะฮะสิ้นเดือนกับสิ้นโลกอันไหนจะดีกว่ากัน
อ่าสิ้นเดือน
เอาสิ้นเดือนดี
นะครับ
ดีกว่า
กว่าครับ
อ่าชี้ชัดอย่างนั้นทีเดียวครับ
ครับ
ใช่ครับ
ครับโอ้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
โอ้ยพี่ วันสิ้นโลกเนี่ยก็ดีผมชอบนะวันสิ้นโลกคนเอ้าวันสิ้น
อะไร
เอาไปชอบทำไม
โลกคนเราจะได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไง
อ่า
เอออย่างหมูหวานโรคเยอะใช่ไหมโรคอะไรมั่งเบา
อ่า
เบาหวานความดันอุ้ยสารพัดโรค
หวาน ความดัน กรดไหลย้อนอีก
กรดไหลย้อนเกาเกาอุ้ยเป็นหมดแล้ว
ดีไงมันจะได้ไม่มีโรคอะไรไง
มันก็สิ้นโลกไป
สิ้นโลกไป
โอ้ยดีเลย
ดีวะล่ะนี่
เออ
นี่มี
โรคภัยไข้เจ็บ
ใช่
เออ
คนละโลก
เอาล่ะ
ไม่ใช่สิ้นโลกที่เราอยู่เนี่ย
คนไทยคนไทยเรายังไม่เท่าไหร่แต่ฝรั่งนี่ตื่นตูมกันมาก
เออ ตื่นตระหนกนะ
โดยเฉพาะที่ทางทางเมืองนอกทางฝรั่งเศสจะมีอยู่ที่หนึ่งที่บนเขาก็บอกตรงนี้ถ้าหากว่าโลกแตกตรงนี้จะไม่เป็นอะไร
ทำไมพี่ เออ
เขาก็พากันไปจับจองกลางเต็นท์นอนเลยนะ
โอ
เขาปิดเข้าจำกัดคนเข้าไปด้วยประทานโทษถ้าเกิดว่าโลกแตกไปจริงอยู่แต่รอดแต่เขา
้ ที่ดูดูดูข่าวอยู่ อืม
แล้วผมถามว่าเขาจะเอาอะไรกินครับท่านครับนะฮะโลกแตกไปหมดแล้วแล้วเขาอยู่เฉพาะกลุ่มไม่กี่คนเดี๋ยวก็กินเนื้อกันเองทีเดียวครับ
เดี๋ยวก็จกตากันกิน
พอดีสิ้นโลกคนข้างบ้าน
ทำไมพี่
คนข้างบ้านบอกว่าไม่อะไรใช้เงินใช้ทองหมดนี่ฝรั่งนะ
นี่เออดูข่าวอยู่
ใช้เงินใช้ทอง
ใช่
ใช้หมดเลย
จับจ่ายใช้สอยหมดเลย
จับใช้ทองมีเงินอะไรใช้ใช้
อ๋อ
จริงๆ
ใช้ใช้เดี๋ยว
ใช้หมด
นี่เรื่องจริง
คนมาเอา
เลย
แต่แล้วพอมันจะสิ้นโลกจะไม่มีโอกาสได้ใช้
ใช่
อ่าฮะ
ใช้หมดเลย
แล้วถ้าเกิดโลกไม่แตก
เมื่อเช้านี้ผมก็เช่นกันครับวันที่ยี่สิบเอ็ดว่าวันสิ้นโลกแน่เพราะวันที่ยี่สิบเอ็ดผมต้องใช้หนี้หลายๆอย่างเจ้าหนี้มาผมบอกมันสิ้นโลกแล้ว
อ่า ใช่ เออ
ไม่มีอะไรจ่ายกูก็ใช้เงินหมดแล้วมึงจะมา
เดี๋ยวสิ้นโลกไม่ได้สิ้นหนี้นะ
สิ้นหนี้เหรอ
ไม่สิ้นโลก
อ๋อกะว่าโลกสิ้นแล้ว
บอกเอ้า โลกแตกก็หนี้ก็หมดไป
อืม
ก็บอกเอ้าจะเก็บไว้ทำไมก็วันนี้มันจะสิ้นโลกผมเลยใช้หมดเลย
ได้
ผมไม่มี
ครับ
เจ้าหนี้
แต่คนนี้
แล้วพอพอถ้าโลกไม่สิ้นปุ๊บ
อ่าทีนี้พอโลกไม่สิ้นปุ๊บมันก็โดนกระทืบเกือบสิ้นใจครับท่านครับ
ครับผม
คนละสิ้น
โอ้ย
เออ
โอ้ยอย่าไปวิตกอะไรมันมาก
อ่า
อ่าก็คือว่าอย่างน้อยสุดเนี่ยฮะโลกเราเนี่ยมันยังเป็นเขาเรียกว่าเปลือกโลกเราเลยนะ
ทำไม ปรับตัวได้เนาะ
อ่ามันยังไงมันมันไม่มีสิ้นไปแน่นอนอันนี้เป็นการสิ้นปฏิทิน
ใช่
อ่า
ปฏิทินของ
อ่า
มายาปฏิทินมายาครับ
ใช่ฮะจะมันจะแตกปุ๊บมันจะสิ้นไปมันไปยังไงผมยังนึกภาพไม่ออกเลย
แตกแบบพลุก็ไม่ใช่
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าจะมีนี่พวกอะไร
ไม่ใช่ อะไร
อะไร
พวกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรพวกดาวหาง
ลาวา อ๋อ
นี่นี่
พวก
ดาวหางพุ่งชนโลกเหรอ
พุ่งชนโลก
เออ เขาบอกที่ที่ที่ประเทศนอกที่ว่านะที่ไปอยู่บน
พายุสุริยะเออพายุสุริยะ
เออ ที่ไปอยู่เราที่ไปเช่าอยู่บนที่ไปอยู่บนภูเขาไม่ใช่เช่าที่ไปจับจองที่
อ่าเช่าอยู่บนเขา
ไปเช่า
ภูเขาก็บอกว่า
เออ
ตรงนี้จะมันจะไม่มันจะไม่เป็นไรแล้วจะมีดาว ยู เอฟ โอ มนุษย์มนุษย์ต่างดาว
ไม่เออมนุษย์ต่างดาวมา
มนุษย์ต่างดาวจะมารับเขาไปอยู่ด้วย
ใช่
อ่าเขาจะขึ้นเขาจะอ่า
นี่เรื่องจริงเขาเขาบอกเขาเคยเห็นมนุษย์ต่างดาวมาที่นี่กันที่เขาที่เขาไปของผมดูอยู่ข่าว
เออนี่อ่า อ่า
เขาฝัน
นี้
เห็นมะนาวต่างรุดมนุษย์
หรือเปล่า
มนุษย์ต่างดาวมาอยู่เออ
ต่างดาว
มนุษย์ค้างคาวพอว่านะ
มนุษย์ต่างดาวผมผมก็เห็นมนุษย์ต่างดาว
มัน
จริงเหรอ
จริงเหรอเป็นยังไงต่างต่างดาวนี่ก็พูดยังไง
ผมเห็น ผมเห็นมนุษย์ต่างดาว
อยู่อยู่อยู่ที่ไหน
ไอ้อยู่ที่ถามมหาชัยเยอะเลยมนุษย์ต่างดาว
แต่ไม่ใช่ต่างดาว
อันนั้นเขาเรียกต่างดาว
โอ้ย
ต่างดาวไม่ต่างดาว
อ้าว ไม่เสียเวลาในช่วงนี้เข้าข่าวของเรามีเยอะเลยจะมาอัปเดตข่าวให้ได้รับทราบ
ครับ ครับ
ครับ
เข้าสู่ในช่วง
ละเล
ละเลงข่าว
ง
ครับมาเขาบอกว่าข่าวแรกไปเลยฮือฮา
อะไรอ่ะ
วันสิ้นโลกแห่บูชาราหู
อืม อืม
นอนในโลง และสะเดาะเคราะห์แน่
โอ้นอนลงหลักสีด้วยนะเห็นเขาบอกเนี่ย
ครับลงหลากสีด้วยเพื่อว่าที่จะให้หมดเคราะห์ไปสิ้นโลกไป
เพื่อตัวเองจะไม่เป็นอะไร
คนก็แห่ไปคนไทยอะนะ
ใช่
อ่ายังไงก็ตามมาที่วัดโคกช้างหรือวัดเทพกุญชรเนี่ยอ่ากุญชรก็แปลว่าช้างอยู่แล้ว
ครับ
ถูกต้อง
หมู่ที่สามตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดโภคสนุลิตพิษณุโลก
ครับ
พระอาจารย์มหานิยมฉันทวาทีเจ้าวาดวัดเทพกุญชร ได้จัดพิธีบูชารับส่งพระราหูส่งท้ายปีมะโรงครับโดยช่วงเช้าของวันนี้ได้ทำพิธีถวายสังฆทานบูชาพระราหู และสวดนพเคราะห์และทำพิธีบังสกุลนอนในโลงหลากสีเพื่อแก้เคล็ด เสริมโชคลาภในวันที่ทุกคนกลัวคือวันสิ้นโลก
อืม
โดยมีชาวพิษณุโลกเข้ามาร่วมพิธีจำนวนมาก
ครับ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่มีกระแสข่าวลือว่าวันโลกแตก
อืม
พระมหานิยมเผยว่าถ้าเป็นไปได้นะก็ควรทำบุญสร้างกุศลตามวัดวาอารามต่างๆ
ใช่
ไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ
อืม
ไถ่ชีวิตโคกระบือหรือบริจาคโลงศพหรือร่วมพิธีกับทางวัดต่างๆฉะนั้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือวันนี้ที่ชาวโลกต่างหวาดกลัวว่าโลกจะถึงกาลวินาศนั้น
โอ้โห
ชาวพุทธควรตั้งสติให้ดี
<laughs>
อ่าก็คืออันเกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเป็นของธรรมดา
ครับ ธรรมดา
ธรรมดา ของชีวิตมนุษย์
ครับ
ควรเชื่อในพระรัตนตรัยว่าศาสนาพุทธจักดำรงอยู่ถึง ห้าพัน ปี
ครับ
ใช่
โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีผ่านมาพระพุทธศาสนาเราก็ยังเป็นปึกแผ่นอยู่เจริญพรนะโยม
ครับ ส
สาธ
นะ
าธุ
ุ
นี่แล้วนอนไม่แต่นอนโลงหลากสีต่างหาก
เนอะเฟี้ยวดีอ่ะ
โอ้โห
ทำไมต้องมีโลงหลากสีโลงเรือสี
เพราะอะไร
ไม่เ
เดียวมันอ่ะ
เพราะอะไรพี่
พราะอะไรรู้ไหมเพราะคนเราเข้าไปวัดเนี่ยจะได้ไม่เจอกับความทุกข์มากไง
เพราะอะไร
อ๋อ
พี่เราก็เจอสีสดใสบ้างไงก็เหมือนเราที่เราไปเจาะตอนนั้นเมนสีชมพูพี่จำได้ป่ะ
อ่า เออเออใช่
ที่เขาบอกเป็นกุศโลบายเหมือนกันคนเราจะได้ไม่ต้องไป
อ่า ไม่
อ๋อ
ทุกข์ไม่ต้องไปเศร้า
ต้องไปเศร้าโศก
ใช่ไม่ต้องเศร้าโศก
โศกอะไรมากมายไง
อ่าเมนที่เป็นเมนสีชมพูอ่ะไม่ต้องไปแต่ก่อนนี่จะมีเวลาพองานศพต้องมีเพลงพญาโศก
ใช่ เออ
ธรณีกันแสงอ
ใช่
เดี๋ยวนี้เปิดเพลงอะไร
ี
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กังนำสไตล์
มัน โอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวศพ
จะไปเศร้าทำไม
เดี๋ยวศพลุกขึ้นมาเต้นทำไง
เออนั่นน่ะสิ
<laughs> ไม่อยากให้เฮฮาหน่อยไม่ต้องมาเศร้า
คือ คนเราจากไปแล้วก็ต้องจากไปธรรมดาอย่าไปเศร้าโศกคืออย่างน้อยสุดโอเคอะไรอววรก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่อย่าให้มาก
ใช่
ครับ
นะนะ
ครับผม
ผม
ท่านผู้ชมครับเรียนให้ทราบขอบคุณนะที่ส่ง เอส เอ็ม เอสมา
เนี่ยเขาเขียนอะไรเนี่ยเห็นคุณหมูหวาน
เห็นคุณหมูหวานพาใครมาซื้อกับข้าวใน เอส เอ็มเอสมาแล้วเอาที่ไหนอ่ะ
ที่ไหนอะ
เออเห็นไหมล่ะไปซื้อมาที่ไหนมาแน
ซื้อกับข้าวที่ไหน่มาบอกมา
มีการพาไปซื้อกับข้าวด้วย
กิ๊กก็บอกพากิ๊กไปเปล่า
<laughs> อ้าว
ทุกคืนอ๋อป้าหมูปิ้งบางใหญ่
อ่า ป้าหมูปิ้งบางใหญ่
อ๋อก็เจอกันประจำอยู่หน้าบางใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ฮะอยู่ในตลาดตลาดสด
เหรอ
อ๋อ
ขอบคุณป้าหมูปิ้งนะที่ดูรายการขอบคุณทุกท่านเลยที่ชมรายการ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เอาเป็นว่าเรื่องเสื้อนะที่ผมจะแจกเราจะแจกรายการเจาะข่าวเล่าขำจะแจกเป็นอาทิตย์หน้า
อ่า
อาทิตย์หน้าทุกท่านเตรียมรับเสื้อกันได้เลย
อาทิตย์หน้าแน่นะ
แน่นอน
ไม่ใช่ปีหน้านะ
เฮ้ยอาทิตย์หน้าก่อนปีใหม่เราแจกอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้ที่มันยังไม่มาเพราะเราไปสั่งสกรีนดู
อ๋อเพราะอะไร แล้วงานเยอะเลยนะ
สกรีนนะเพราะที่นี่ช่วงนี้มีคนไปสกรีนเสื้อกันเยอะ
ครับ
อืม
งานเขาอาจจะเยอะหน่อยอาจจะล่าช้าไปนิดนึงต้องกราบขออภัยแต่ว่าเสื้อเราได้มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
โดยได้รับการอุปการะอุปถัมภ์จาก
ถูกต้อง ใคร
คุณอมรารัตน์อนันโตหรือคุณลี
อืม
จากวัดหนองเข็มนะ
ครับ
ครับ
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายครับ
ครับผม
ท่านอุปการะมาแต่ผมก็เลยไปสกรีนเป็นเจาะข่าวเล่าขำอยู่
อืม
ก็รอนิดหนึ่งอาทิตย์หน้าแน่นอนได้แจกเลย
ช้าเร็วได้แน่
ได้แน่ฮะ
ได้แน่ได้แน่ได้แน่
แต่กว่าจะได้รอนิดนึง
กติกาไม่ยากส่ง เอส เอ็ม เอส มาหรือโทรศัพท์มาเล่าข่าวให้เราฟัง
เอสเอสไง อ่า
แล้วเราแจกเลยเท่านั้น
ได้เลย
เล่าข่าวหรือเล่าขำ
เองฮะ อ่าเจาะข่าวแล้วเล่าข่าวเจาะเล่าเรื่องขำให้เราฟัง
โทรศัพท์อ่ะครับผม
อ่าช่วงที่สองของรายการเนี่ยแหละ
ครับ ไม่ยากไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วเราส่งให้ฟรีด้วยซ้ำ
ครับ
ครับผม
โค้ชชอบดูครับขอเสื้อนะครับ
อ่า
ได้
อ่า
อ่าครับผมได้จัดไป
จ้ารอแป๊บหนึ่ง
ได้แน่นอนฮะ
อ่าต่อไปข่าวเกี่ยวกับอะไรฮะ
ตอนนี้พี่ใกล้ปีใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ
อ่า
อาชีวะเลยนี่ก็ผลิตเค้กขายช่วงปีใหม่พอดี
โอ้ดีดีมาทำกิจกรรมนี้ดีกว่า
โอ้รายได้พิเศษ
หารายได้ให้กับนักนักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในอาชีวะเลยนี่แหละ
น่า โอ้ก็ดีดีกว่ามาทำแบบว่ามีเรื่องมีราวกัน
ถูก
ใช่ใช่
อ่าเป็นไงครับ
ต้องฮะ
ครับผมนางสาวสุภาพรสามารถ
อ่า
รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลยเนี่ยนะครับ
จังหวัดเลยเทเนวอ่า
<laughs> กล่าวว่าในช่วงงานเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้งานส่งเสริมผลิตผลการค้าฝ่ายแผนงานและความร่วมมือวิทยาลัยอาชีวศึกษาเลย
ครับ
ได้เล็งเห็นความสำคัญของนักเรียนนักศึกษาจึงจัดทำโครงการผลิตและจำหน่ายเค้กปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
เป็นการผลิตและจำหน่ายเค้กและเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์วิชาการชีพโดยตรง
อ่า
จากการขายการหาตลาดการผลิต
อืม
เป็นการสร้างรายได้ให้กับนักเรียนนักศึกษาระหว่างเรียนพัฒนาทักษะและศักยภาพให้ครูเจ้าหน้าที่นักการภารโรงนักเรียนนักศึกษาและเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงของวิทยาลัยด้วย
ครับ อ่า เออประโยชน์ได้เยอะเลย
ครับ
ครับผมโดยปีนี้ทางวิทยาลัยเนี่ยมีความพร้อมทั้งครูผู้สอน
ครับ
วัตถุดิบ
อืม
อุปกรณ์การทำขนมและเค้กจึงได้เริ่มโครงการหารายได้ระหว่างเรียนผลิตผลจำหน่ายเค้กปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
โดยให้นักเรียนเนี่ยนักศึกษาเนี่ยบูรณาการการเรียนการสอนกันทุก แผนกวิชาชีพเช่น
อืม
คหกรรมศิลปกรรมการท่องเที่ยวและโรงแรมกลุ่มพาณิชยกรรม
อืม
มาเข้ากระบวนการผลิตเพื่อจำหน่ายเค้กในเทศกาลปีใหม่นี้
ครับ
โดยให้นักศึกษาแผนกคหกรรมเป็นตัวหลักในการผลิตจากนั้นส่งต่อไปยังแผนกศิลปกรรมเพื่อการตกแต่ง
อืม <coughs> ครับ อืม
ส่งต่อไปยังแผนกบรรจุหีบห่อ
อ๋อเขาจะมีหลายแผนก
ถูกต้อง
อีกแผนกคหกรรมนี่แผนกผลิตออกมา
ครับ
อืม
แล้วก็ส่งต่อแผนกศิลปกรรมมันจะตกแต่ง
ตกแต่งเค้ก
ครับ
ศิลปกรรม
เสร็จปั๊บ
ไปไหน
ก็ไปตกแต่งส่งต่อไปบรรจุหีบห่อแล้วก็ส่งเข้าสต็อก
อ่า บรรจุหีบห่อ อ่า อ่า
มีการประชุมวางแผนส่งเสริมกิจกรรมการขายเพื่อส่งต่อให้แก่ผู้สั่งซื้อต่อไปดีไหมล่ะ
โอ้ นี่ นี่เห็นไหมเนี่ยสวยดีเลย
ใช่
อันนี้จากคหกรรมมาแล้วนะมาศิลปกรรม
ใช่แล้วนี่ศิลปกรรม
อันนี้มาแต่งหน้าเค้กแล้ว
ครับ
เออเริ่ม
สวยดี
นะ
นี่คนจะได้อุดหนุนจะได้ซื้อนะนักน้องนักหนู
นี่สองพันสิบสาม
เดี๋ยว
อ่านักร้องนะอาชีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกแต่งเสร็จปุ๊บก็เข้าไปนี่บรรจุหีบห่อต่อ
นะ อ่า ครับนี่เห็นไหมนี่น่าไปอุดหนุนเนี่ยทำเค้กอร่อยด้วยสวยด้วย
เออ ทำหน้าอร่อยนะเนี่ยหน้าอร่อยนะ
อันนี้เป็นอาชีวะที่จังหวัดเลยนะ
น่ากิน
ใช่พี่
ที่จังหวัดเลยเทแนวนะ
ทำไมเลยต้องมีแทนแนว
เออเป็นคำนั่นเขาเขาคำสร้อยเขาเลยเทแนว
อ๋อ เลย
เลยทะเนว
นะอ่า
แทนแนว
เป็นคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละคล้ายๆระยองอะไรพวกนั้นน่ะ
อ่า อ่า อะไรยองฮิอะไรพวกนี้เลยเทแนว
อืม
ครับผม
อ่าถ้าไปอีสานก็ไปยังหรอห้วย
ฮะนี่
<laughs>
ช่างนุมาแล้วช่างนุ
อ่าช่างนุช่างนุ
ครับสวัสดีครับช่างนุครับ
ครับผม
ช่างนุครับผมก็เป็นช่างนุเอาเอา
อ้าวก็ช่างนุดิ
ครับผม
อ่า ช่างนุนี่แฟนคลับแฟนประจำ
ครับ
แฟนครับ
นะ
พี่อันมาแล้วอ๋อครับผม
วันนี้หล่อจังอ่ะ
ขอบคุณครับ
จองค่า ขอบคุณนะรออยู่คนเดียวรอตายแล้วนะ
อ้าวก็แน่นอนดูโถเหมือนณเดชน์อย่างนี้
ณเดชน์หรือว่านรก
นี่
อะโธ
เออ ข่าวต่อไปข่าวต่อไปกัน
ครับผม เขาบอกว่าฮือฮาพบหมูแสนรู้ชอบนอนฟังพระสวด
อ้าว
นี่ เสียงอะไรเนี่ย เดี๋ยวเอาตายอ๋อหมูไอ
อ้าวหมู หมูไอหมูไอ
กูไอนี่แหละไม่ใช่หมู
ขอคิดว่าไปเรียนทั้งหมูไอมาเลย
อ่าอ่า
ครับเขาบอกว่าฮือฮาพบหมูแสนรู้นอนฟังพระสวด
อ่า
เออที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ย
เออนี่เออ
อ๋อที่
อ่า
อำเภอศรีราชาเนี่ยนะ
นี่นะฮะศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ครับ
ครับเขาบอกว่าผู้สื่อข่าวรายงานว่านะฮะพบหมูแสนรู้ชอบนอนฟังพระสวดมนต์
อ่า
อืม
ที่วัดเขาตะแบกนะฮะตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ครับ
โดยขณะที่ภายในวัดกำลังมีการจัดงานสวดพระอภิธรรมศพอยู่นั้น
อืม
ได้พบหมูตัวหนึ่งนอนสงบอยู่กับที่นะฮะแต่หลังจากที่พระสวดเสร็จแล้วเ
เออเนี่ยเห็นไหม เออ มา
เออ
จ้าหมูตัวนั้นก็เดินไปกินอาหารที่ชาวบ้านนำมาให้
โอ้ต้องฟังสวดก่อน
หน้า
ใช่ฟังสวดเสร็จแล้วก็ไปกินไง
หน้าเหมือนไอ้หมูหวานเหมือนกันนะเนี่ยนะ
อ่าอ่า
ฮะ
ยังไงต่อ
สายพันธุ์เดียวกัน
อ่า
ครับพระยุทธนานะฮะผู้เลี้ยงดูหมูดังกล่าวได้เล่าว่าหมูตัวนี้ชื่อว่าหมูหัน
อ๋อนึกว่าหมูหวาน
ว้าย
ไม่ใช่หมูหวาน
<laughs>
ชื่อหมูหันฮะเป็นหมูเพศผู้อายุสองปี
เป็น เออ
น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล
โอ้น้ำหนักเท่ากันเลย
เออน้ำหนักเท่ากันเท่ากัน
เท่าที่ไหนแล้วผมเก้าสิบกว่าเอง
เออกว่าเท่าไหร่
แปดสิบ
อ่าโอ้ยก็พอๆกันได้แหละ
ก็เท่ากันร้อยเจ็ดเลยนะไอ้นี่ชอบเบี่ยงเบน
เอาล่ะ ครับ
เออ
เจ้าหมูหันมีลายแปลกกว่าหมูตัวอื่นๆคือช่วงคอกับขาหน้าเนี่ยสีออก
คืออะไร
โอ
ชมพู
โอ
ขณะ
้
้
ที่ด้านหลังกับขาหลังเนี่ยเป็นสีดำ
อืมอืม
อืม
ส่วนสาเหตุที่เจ้าหมูหันเนี่ยมาอยู่ที่วัดนี้เนื่องจากมีโยมผู้หญิงรายหนึ่ง
อืม
นำเจ้าหมูหันมาถวายกับหลวงพ่อสันเจ้าวาดวัดเขาตะแบกนะฮะ
อืม
เจ้าหมูหันเป็นหมูที่ฉลาดมากฮะสามารถจำกลิ่นรองเท้าหลวง
อ่า
ฮะ
พ่อได้
โอ้นะ
หมูหรือหมาเนี่ยฮะ
หมูหมู
หมูนี่ฮะ
เลอจำกินนะ
อูดอุดอุดอุด
ครับหากมันพบรองเท้าหลวงพ่อเนี่ยอยู่ที่ไหน
อ่า
จะนอนเฝ้าอยู่ตรงนั้นเลยพี่
มันจะเฝ้ารองเท้าหลวงพ่อ
กลัวรองเท้าหายนะ
ครับไม่ไม่ยอมห่างฮะทั้งนี้เจ้าหมูหัน
เออ
เข้ากับทั้งคนสุนัขและแมวได้อย่างดีฮะแถม
อ่า
เออ
ยังเชื่องมาก
อืม
ดังนั้นจึงเป็นที่รักและเอ็นดูของชาวบ้านฮะและที่แปลกกว่านั้นคือเมื่อมีงานศพทีไรเจ้าหมูหันตัวนี้จะมาฟังสวดทุกครั้งและเป็นประจำ
โอ้ ทำไม
อ
ครับ
โอ๋
อ้ คือเขาอยู่จนคุ้นกับคนคุ้นกับหมาคุ้นกับคนในวัด
ชอบฟังสวดด้วย
ครับ
พอเวลามีสวดพระพิธรรมศพหมูจะมาฟัง
มา
เออ
เขาจะปลงแล้วเออเขาจะโดนแล้วเ
ฟัง
เออทำไม
พราะว่าเขานึกถึงเพื่อนเขาจะแผ่กุศลให้เพื่อนๆ
<laughs> ไม่เกี่ยว
ที่เขาโดนเชือดนะ
ไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวอ่ะ เออ
นะ
เออนี่หมูเหรอเนี่ย
ฮะ
นี่หมูเสียงหมู
หมูจะนะคือเขามาฟังสวดว่าเออแผ่กุศลให้เพื่อนนะที่โดนเชือดไปแล้ว
เออ
อ๋อเข้าใจ
เออเขาก็รู้จักนะ
ไม่เหมือนไอ้หมูหวาน
ทำไม
เออ
มีงานศพที่ไหนหมูหวานก็ไปทุกที่
เออไปฟังพระสวดนะ
ไปกินข้าวต้มฟรีแล้วก็กลับ
โอ้ยบ้า
เอ๊ะทำไมรู้อ่ะ
เออผมก็ไปกับคุณนั่นแหละ
เออ โอ้
เออ
เอออันนี้แสดงว่า ทุกวันนี้เราดูนะแปลกๆนะ
แปลก
เออ
สัตว์วิวัฒนาการของสัตว์มันจะฉลาดขึ้น
ใช่ ฉลาดขึ้น
ฉลาดขึ้นแล้วอะไรบางทีหมากับแมวเป็นเพื่อนกันไก่กับหมาเป็นเพื่อนกัน
อ้าว ไม่แน่นะวันสิ้นโลกเนี่ย
อ่า
ทำไม
สัตว์อาจจะมาพูดได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้
อ่าเหรอ
อ้าวไม่แน่
ต่อไปข้างหน้าจะสัตว์จะพูดได้เพราะสมัยก่อนสัตว์พูดได้
อ่า
ใช่
เอาจริงๆนะ
เมื่อ
ครับ
สัตว์สมัยก่อนสมัย
พูดได้เหรอ
สมัยพุทธกาลนะสัตว์พูดได้
โอ
อันนี้เรื่องจริงนะพอไปมาผ่านอ้าวดูอย่างนกแก้วสิ
้
ทำไม
นกขุนทองทำไมพูดได้อะเรามาฝึกเขาก็จะพูดเก่งพูดคล่อง
เออ
ก็เราฝึกเขาไงเขาเลยพูดได้
เอาก็ใช่ไงทั้งก็
แต่มันมีสัญชาตญาณมันอยู่
สัญญามันพูดได้มาก่อนอยู่แล้ว
อ
โอ๋
อ
ใช่ป่ะ
้
ใช่ฮะ
บางทีทีนี้เขาต้องทีนี้ถ้าเกิดให้พูดมากก็เลยเดี๋ยวจะกลายเป็นทะเลาะกันมันมันก็เลยให้เป็นอ่า
อืม
ให้
ให้
คล้ายๆมีเรื่องเล่ามา
เป็นพูดไม่ได้ไป
ให้สัตว์อย่าพูดมันซะ
สมัยก่อน ใช่ใช่
ครับ
อ่าสัตว์พูดได้มีเรื่องเล่าสัตว์พูดได้เยอะแยะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ้าวไปข่าวดีดีกว่า
ทำไมครับ
ข่าวดีวันนี้ก็เกี่ยวกับบัตรเครดิตของเกษตรกรนั่นแหละ ตอนนี้ก็คลังก็สั่งเพิ่มอีกแล้วนะคือขยายกลุ่มบัตรเครดิตเกษตรกรเพิ่ม
อืม
เพราะตอนนี้มีเกษตรกรก็ไปขึ้นบัญชีขึ้นทะเบียนกันเยอะ
ครับ
ว่าไปขอทำบัตรเครดิตรูดปื๊ดรูดปื๊ด
อืม
อ่าที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะช่วย
ครับ
เกษตรกรว่าบัตรเครดิตแต่สมัยก่อนไม่ต้อง
อ่า
สมัยก่อนยังไปซื้อปุ๋ยต้องไปเซ็นเขาเท่าแก่ครับ
ใช่
<coughs> ผมขอเซ็นปุ๋ยนะครับ
เท่าแก่ว่าไง
อืม
เออตะเกียบอ่ามาละเรือก็มาซิงแล้วหน่อยเด้อ
แล้วเมื่อไหร่ให้อ่ะ
อ่าปีกองยังไม่ได้ใจเลยอะไรวะนะแต่ตอนนี้บ่ต้องเลย
เออ ทำไม
มีบัตรเข้าไปปุ๊บเท่าแก่เอาปุ๋ยมาอ่ะบัตรไปรูดเลยเนี่ยอ๋อ
โอ้มีบัตร
แล้วเท่าแก่
โอ้
เครดิต
ว่าไงเท่าแก่แล้วว่าไง
ลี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 เดี๋ยวอ้วจะลูกปึ๊กลูกปึ๊กนะ
เออ เออ
ลีลีลืมมีเครดิตแล้วเห็นไหมเขาก็ให้เราเลย
อ่า รูดก่อนผ่อน
ใช่
เพราะว่ารัฐบาลจ่ายให้เดี๋ยวดูแล
ทีหลัง
ดีดีดีมาก
เอาแต่ก่อนนี่จริงบ้านผมเป็นงั้นจริงนะไปขอวายเขาสิสิพรเขาขอเดี๋ยวขายเขาเลยผมจะเอามาให้ด้วยครับเออ
เป็นงั้นเหรอ เออ อืมถ้าเกิดข้าวราคาถาเกิดข้าวราคาไม่ดีก็ติดเขาไว้อีกใช่ไหม
ดูแล้วมันน่าสง้สารอ่ะ ติดเขาไปอีกแต่ตรง้นี้ไม่ต้องห่วงแล้ว
วู
ไม่
เพราะอะไร
เพราะว่ารัฐบาลมีบัตรเครดิตนะ
ต้องห่วง
สุดยอด
รายละเอียดจะเป็นไงเข้าสู่ในช่วงมีข่าวลีมาบอก